ให้หนูกินด้วย ให้น้องกินด้วยลูกให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วยครับ อยากกินกับเขา ตัวเล็กเอ้ย ดูน้องอ้วนขึ้น อยากกินกับเขาเหรอลูก อ่ะพี่โชกุนให้น้องกินด้วยนะลูกนะ ให้น้องกินด้วยนะลูก มีการยืนกินกับเขาด้วยนะ เก่งมาก ต้มทำไมอะลูกต้มทำไมอิ่มแล้วล่ะลูก หนูก็ทำหนูก็ทำจะกินเป็นไหม จะกินหรือจะเล่นเนี่ยฮะ จะกินหรือจะเล่นลูก น้องปอนพี่สองออกมากินลูกมา จะกินหรือจะเล่นลูกฮะ โอ้ยดูเขาทำอ่ะ คงจะเล่นมากกว่า คงจะเล่นมากกว่ากิน ดูนะดูนะหนูจะทำอะไร <laughs> มีการหยุดชะงักชะงักดูกันด้วย <laughs> มีการหยุดชะงักดูกันด้วย เดี๋ยวจะเอ๋กันไหม จะเอ๋กันไหม <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น น่ะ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 ดูเขาทำดูเขาทำดูเขาทำนั่น นั่น ลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกัน นั่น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 มีการนอนลง แต่พี่ก็ไม่ทำน้องแรงอ่ะนี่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วห่วงน้องห่วงน้อง ห่วงน้องกลัวพี่โชกุนทำน้อง กลัวโชกุนทำน้องห่วงน้อง อุ้ยพี่ชายที่แสนดีห่วงน้องโชกุนก็ทำมาบอกนั้นน้องก็ไม่ยอมน้องก็ร้ายน้องก็ร้าย น้องก็ร้าย น้องก็ร้าย พอเห็นน้องเห็นพี่โชกุนเห็นโชกุนทำน้องแล้วก็ต้มออกมาดูเลย ห่วงน้องเหรอลูกต้ม ดูน้องก็ไม่เบา น้องก็ไม่เบาเอาสิเอาสิเอาสิอ่ะลุ้นต่อไปลุ้นต่อไป อ่ะลุ้นต่อ เอาสิเอาสิ เอาไงเอาไง เอาไง เอาไง ดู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 เขาร้ายนะเนี่ยดูดูเขาต้มก็ลุ้นเขาต้มก็ลุ้น เขาต้มก็ลุ้นห่วงน้อง นั่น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 มีสะกิดสะกิดสะกิดพี่โชกุนพี่กำลังกินไผ่ลูก เอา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 ร้ายจริงๆเขาตังนี่อันนั้นนั่น ข้าวต้มก็ลุ้นเหรอลูกโอ้ยข้าวต้มลุ้นเหรอครับลูก ลุ้นเหรอครับแม่รักต้มนะครับลูก ดูดูดูเอาดูดูดู ดูดูนั่น <laughs> โอ้ยบ้านนี้ไม่เงียบไม่เหงาแล้วก็ช่องนี้ก็จะไม่เงียบไม่เหงาด้วยช่องมังปอนลูกแม่เกียงและช่องแม่เกียงเนี่ยแมวจรก็จะไม่เงียบไม่เหงาตั้งแต่มีข้าวตังเข้ามาเนี่ย FC มีความสุขมากเลยแน่ๆเลยใครทำงานมาเหนื่อยๆเครียดๆมาดูช่องปังปอนลูกแม่เกียงและช่องแม่เกียงและแมวจรนี่คือหายเหนื่อยเลยใช่ไหมคะหายเหนื่อยเลยเนาะ ดูเด็กๆเขาเล่นกันแบบสนุกสนานมีข้าวตังเข้ามานี่รู้สึกว่า บ้านนี่สดใสขึ้นมาอีกเป็นกองเลย <laughs> ว่ามีเด็กเล่นมาเล่นนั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 ่นร้ายนะเนี่ยร้ายนะเนี่ยร้ายนะเขาอ่ะโอ้ โอ้ยพี่ใหญ่ก็คอยมองลุ้นน้องอยู่ สองพี่น้อง ไอ้น้องกินชามของตัวเองหมดก็ไปกินชามของคนอื่นต่ออีก น้องอ่ะ ไอพี่ก็ เป็นผู้จัดการชามคนอื่นต่ออีกเหมือนกัน โอ้โหสงสัยอีกไม่นานคงพอกันแน่เลยเนี่ยตัวเนี่ยฮะลูก ข้าวต้มข้าวตัง โอ้ย ปลาเทาไม่กินอาหารเปียก ข้าวตังข้าวต้มเฉาก๊วยน้ำตาล พวกนี้กินเก่งที่สองเนี่ยกินอาหารเปียก โอ้ยเก็บหมดเลยเหรอลูก เก็บหมดเลยเหรอลูกข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวตังพากันเก็บหมดเลยเหรอลูกฮะ โอ้ยสองคนพี่น้องเก็บกันหมดเลย อ่ะอิ่ม กินข้าวเสร็จแต่งตัว เด็กน้อย กับพี่ชายใหญ่ บัวไม่หล่อ หล่อเดี๋ยวหล่อไม่เท่าพี่ชายใหญ่ ฝนตกลูกน้ำตาลอยู่นี่อยู่บ้าน อิ่มกันหมดแล้ว